ก็กลายเป็นเรื่องราวดราม่าที่ delay ประมาณ สาม ปีครับ กับประเด็นการซ้ำศพนะ และเรื่องนี้เนี่ยใครถูกใครผิด และเรื่องราวจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan
Side. Looking towards the stairs. Oh, okay. Okay. All right. All right. Okay, Dapper. He's gone.
He is angry.
นี่เป็นเพียงข้อมูลที่ผมนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ และให้ท่านผู้ชมไปคิดต่อเอาเองนะครับ ว่าการซ้ำศพมันผิดหรือไม่ผิดแม่กำลังนั่งอ่านดราม่าในอาร์มกับสายแลนเลยนะครับ ก็เป็นดราม่าที่ได้ความรู้เอามากๆนะครับ แต่ก็มีดราม่าใหม่ครับ เรียกได้ว่าดราม่าใหม่ได้ไหม มัน delay ประมาณ สาม ปีครับ เรื่องซ้ำศพเนี่ยพูดไม่รู้จบไม่รู้สิ้นฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะทำคลิปนี้อย่างเป็นกลางที่สุดนะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะเอาข้อมูลและเหตุการณ์ต่างๆนะครับมานำเสนอและให้ท่านผู้ชมเนี่ยวิเคราะห์เองนะครับ ก็เป็นดราม่าที่บูมขึ้นมาในชั่วข้ามคืนนะครับ ที่จริงดราม่าซ้ำศพเนี่ยมันมีมานานมากแล้วครับ แต่เป็นที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลายเนี่ยในช่วงปี สองพันสิบแปด ครับ เป็นปีที่เกมมือถือกำลังดังกำลังมาครับ โดยเฉพาะแนวเกม Battle Royale ครับ ก็ได้เกิดกระแสดราม่าครับ ทั้งในเกม Free Fire และเกม พับ จี Mobile ครับ ว่าซ้ำศพเพราะอะไร ซ้ำศพทำไม ทำไปเพื่ออะไร ก็เป็นดราม่าที่บางคนก็ว่าผิด เป็นดราม่าที่บางคนก็ว่าไม่ผิด ก็เถียงกันอยู่สองฝ่ายนี่แหละครับ วนเวียนกันไม่จบไม่สิ้นครับ แล้วก็มีประเด็นขึ้นมานะครับกับการซ้ำศพอีกแล้วครับกับเฮเลนเฮกที่ออกมาพูดเรื่องการซ้ำศพครับ ซึ่งประเด็นตรงนี้นี่แหละครับเถียงกันนานว่าซ้ำศพผิดไหมบ้างก็ว่าผิดบ้างก็ว่าไม่ผิด ก็เห็นกันไปดีเบตกันใน Clubhouse จนเป็นกระแสใหญ่โตขึ้นมานะครับ และผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นเพื่อนกับเฮเลนเฮกครับ ดังนั้นเพื่อความเป็นกลางครับ ผมไม่ขอสรุปดราม่าเรื่องเฮเลนเฮกที่ออกมาพูดเรื่องการซ้ำศพแล้วกันนะครับ แล้วก็มีการดีเบตว่าใครแพ้ใครชนะก็ไปตามกันเอาเองนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้จะพูดเรื่องการซ้ำศพล้วนๆครับ ย้ำนะครับว่าการซ้ำศพล้วนๆไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เฮเลนเฮกออกมาพูด ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ใครก็แล้วแต่ออกมาพูดครับ โอเค เรามาเริ่มเรื่องราวกันเลยดีกว่านะครับ คือเรื่องการซ้ำศพผมจะแบ่งออกเป็นสามฝ่ายหลักๆครับ ก็คือคนที่บอกว่าการซ้ำศพผิดกับคนที่บอกว่าการซ้ำศพไม่ผิด ซึ่งสองฝ่ายนี้จะอยู่ตรงข้ามกันครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งฝ่ายครับ นั่นคือฝ่ายที่เฉยๆครับ คือกลุ่มที่เฉยๆเนี่ย คือกลุ่มที่รู้สึกว่าการซ้ำศพก็ไม่ใช่เรื่องดี แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ และผมเนี่ยก็อยู่กลุ่มเฉยๆครับ เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมโดนซ้ำศพผมก็ไม่ได้รู้สึกแย่ และถ้าผมไปซ้ำศพคนอื่นเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นมาฮะ แล้วก็เป็นเรื่องปกติมากๆครับที่มีคนเห็นต่าง และเรื่องความเห็นไม่ลงรอยหรือความเห็นไม่ตรงกัน มันก็เป็นเรื่องปกติของบริบทในสังคมมากๆครับที่จะมาเถียงกันว่าสิ่งไหนถูกว่าสิ่งไหนผิดต่างคนก็ต่างเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักครับ และการเถียงกันเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดหลักธรรมทางด้านศาสนา มันจะไม่มีวันจบสิ้นครับและการซ้ำศพนี้เองนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าครับและนี่เองครับคือปัจจัยหลักที่ทำให้ดราม่านี้ยังคงดำเนินต่อไปครับคือเรื่องของความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนครับโอเคเรามาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกกันเลยดีกว่านะครับผมขอยกเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับกับการซัดกันระหว่างคนที่เห็นด้วยกับการซ้ำศพกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับการซ้ำศพเหตุการณ์แรกนะครับในการแข่งขัน Valorant Champion Tour สองพันยี่สิบเอ็ด โซนยุโรปครับซึ่งรายการนี้นะครับเป็นรายการที่ทาง Riot จัดขึ้นเองในการแข่งขันนี้นะครับเป็นการแข่งขันของทีม จี ทู ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าทีม จี ทู ชอบซ้ำศพชอบนั่งทับศพชอบเด้าศพในการแข่งเอามากๆครับจนทาง Riot นะครับต้องออกคำสั่งเตือนผู้เล่นครับว่าอย่ายิงซ้ำศพหรือนั่งทับศพเพราะในรายการแข่งนี้มีคนดูจำนวนมากกลัวจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและการพิมพ์มาแบบนี้ของ Riot นะครับก็คงจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า Riot ไม่อยากให้มีการยิงซ้ำศพหรือนั่งทับศพใน game ของตัวเองและในการแข่งของตัวเองนั่นหมายความว่า Riot ก็ไม่เห็นด้วยกับการซ้ำศพคือต้องบอกก่อนนะครับว่า Riot ก็ไม่ได้มีกฎเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าการซ้ำศพเป็นเรื่องที่ผิดเพียงแค่บอกไว้กว้างๆนะครับว่าควรมีน้ำใจนักกีฬาในการแข่งแต่ทาง ซี อี โอ ของทีม จี ทู ก็ออกมาบอกว่าช่างหัวกดส้นตีนนี่ยิงซ้ำศพต่อไปนั่งทับศพต่อไปและก็โพสต์รูปมีมนะครับเป็น Riot ร้องไห้ครับนี่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าทาง ซี อี โอ ของทีม จี ทู เห็นด้วยกับการซ้ำศพครับเพราะว่าสนับสนุนให้ลูกทีมของตัวเองเนี่ยยิงซ้ำศพด้วยซ้ำครับตัดสลับมาที่เหตุการณ์ในประเทศไทยกันบ้างดีกว่านะครับเป็นเหตุการณ์การซ้ำศพเป็นเหตุการณ์แรกๆที่ช่องแชทเนี่ยซัดกันหนักเหมือนกันนะครับคือเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นกับ game พับ จี ในรายการแข่ง พับ จี ซี Scrim Official เป็นห้องซ้อมในโซน Southeast Asia นี่แหละครับคือเรื่องราวในตอนนั้นนะครับคือทางทีมเวียดนามขับรถมางัดกับทีมบุรีรัมย์นอกวงแต่เจอทางบุรีรัมย์ตบหมดตี้ครับและทางผู้เล่นของบุรีรัมย์นะครับก็ซ้ำศพของผู้เล่นเวียดนามจนเกิดเป็นกระแสดราม่านะครับจนทางต้นสังกัดของบุรีรัมย์ออกมาขอโทษและก็ยอมรับนะครับว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมสำหรับการเป็นนักกีฬามืออาชีพและตักเตือนนักกีฬาของตัวเองซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งทางสังกัด Esport อย่างบุรีรัมย์นะครับก็ไม่เห็นด้วยกับการซ้ำศพแต่หลายคนก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดขนาดนั้นคือทางบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็คิดว่ามันไม่เหมาะสมไม่เป็นมืออาชีพแต่ทางคนดูเนี่ยคิดว่าซ้ำศพแล้วไงอะและเหตุการณ์ต่อมานะครับเกิดขึ้นเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองครับกับการแข่งขัน พับ จี อีกแล้วครับเป็นการแข่งขัน พับ จี ชิงแชมป์โลกเป็นห้องซ้อมนะครับคือเรื่องราวนี้นะครับมันเริ่มมาจากบุรีรัมย์ลงมางัดกับทีมโอ๊ตเกมมิ่งจากอเมริกาครับและทางบุรีรัมย์ก็งัดแพ้ครับตายหมดตี้และโดนทีมโอ๊ตนะครับซ้ำศพพอวันต่อมานะครับก็ห้องซ้อมเหมือนเดิมครับก็ได้เจอทีมโอ๊ตเต็มตี้ครับก็ได้งัดหน้ากันไปหนึ่งทีครับและทางบุรีรัมย์นะครับก็งัดชนะและก็ซ้ำศพแก้แค้นคืนครับและหลังจากนั้นนะครับหนึ่งในผู้เล่นของทีมโอ๊ตเกิดหัวร้อนครับออกมาบอกว่า บุรีรัมย์ขยะในช่อง stream ของ เอส ที เค ครับก็มีคนไทยตาดีตาดีไปเห็นครับทีนี้ก็นรกแตกครับช่องแชทไทยนะครับไปลุมด่าทีมโอ๊ตจนทางทีมโอ๊ตเนี่ยต้องออกมาขอโทษครับก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและทั้งคนไม่เห็นด้วยครับนี่ยังไม่รวมเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่ทางผู้เล่น เอ จี ไปซ้ำศพทางผู้เล่นทีมบุรีรัมย์อีกแล้วครับจนต้องออกมาแถลงการกันวุ่นวายไปหมดครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทางหลายคนเนี่ยยกเป็นตัวอย่างกันเอามาเยอะมากๆครับบอกว่าเฮ้ยการซ้ำศพเนี่ยไม่เห็นเป็นไรกับเหตุการณ์ที่มีการแข่งขัน Valorant Challenger Stage ที่สาม week ที่สองวันที่สี่ครับเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีม Full Sense กับทีม เอฟ ดับเบิลยู ครับซ้ำศพกันไม่พักเลยครับซึ่งคนดูก็คิดว่าเป็นสีสันครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ลึกกว่านั้นครับผมไม่ขอพูดถึงนะครับเพราะว่าเขาเคลียร์กันแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องอะไรเนี่ยก็เลื่อนไปอ่านคอมเมนต์ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีคนมาคอมเมนต์นะครับว่าเรื่องระหว่าง Full Sense กับทีม เอฟ ดับเบิลยู เนี่ยเกิดอะไรขึ้นและเรื่องราวเรื่องต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ของ Dapper ครับผมเห็นในกลุ่มเนี่ยโพสต์คลิปวิดีโอของ Dapper เยอะมากๆเลยครับบอกว่าเฮ้ย Dapper เนี่ยยิงซ้ำศพย่อใส่ศพไม่เห็นเป็นไรเลยคือต้องบอกก่อนนะครับว่า Dapper เนี่ยเป็นนักขุดศพนักเด้าศพยิงซ้ำทุกศพครับที่มีโอกาสเรียกได้ว่าจนศพพรุนเลยก็ว่าได้นะครับมีครั้งหนึ่งครับเป็นโพสต์ดราม่าหรือว่าเป็นโพสต์มีมก็ได้นะกับสตรีลครับจากร้อยตีฟนะก็ออกมาบอกนะครับว่าซึ่งขอพูดตามตรงนะหมดความเคารพต่อ Dapper แล้วเพราะชอบยิงศพและชอบเด้าศพมันไม่เป็นมืออาชีพและไม่มีทางจะยกโทษให้และหวังว่า Dapper จะเติบโตขึ้นและจะไม่สนับสนุน Dapper และ Dapper นะครับก็ออกมาบอกว่าขอโทษจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นมีมนะจากกระแสดราม่าซ้ำศพนี่แหละครับและเรื่องที่หนักที่สุดนะครับคือทาง Dapper เนี่ยเคยโดนขู่ฆ่าครับหลังจากที่เขาเนี่ยชอบนั่งทับศพชอบยิงซ้ำศพชอบเด้าศพครับถ้าเรายังจำกันได้นะครับในทัวร์ First Strike ครับเป็นทัวร์แรกนู่นเลยครับในโซน North America ครับเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีม Sentinel กับทีม One Hundred Thieves ครับหรือทีมร้อยตีฟนะฮะคือการแข่งขันนั้นเนี่ย Dapper เองครับก็เด้าศพยิงซ้ำศพไม่พักเลยครับซึ่งคาดกันว่าน่าจะเป็นแฟนเกม One Hundred Thieves นั่นแหละครับที่แค้น Dapper นะหลังจากที่ Dapper โพสต์เรื่องราวนี้ออกไปนะครับทางสตรีลเนี่ยก็ออกมาบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องปกติคือในต่างประเทศเนี่ยก็ดราม่าหนักพอสมควรนะครับสำหรับการยิงซ้ำศพหรือว่าการนั่งทับศพคือในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ดราม่าเรื่องพวกนี้พอสมควรนะครับแต่มีคนในกลุ่มเนี่ยกลับบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่เห็นดราม่าเรื่องซ้ำศพเลยผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์กับผมหรือเปล่านะแต่ผมเห็นดราม่าเรื่องการซ้ำศพในต่างประเทศจนชินตาแล้วมั้งและนี่ก็เป็นเหตุการณ์ดราม่าส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการซ้ำศพครับแน่นอนนะครับว่าเหตุการณ์ที่ผมได้เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการซ้ำศพแล้วก็มีอีกหลายร้อยอีกหลายพันอีกหลายแสนเหตุการณ์เลยครับที่ซ้ำศพและไม่มีดราม่าเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเกม ซี เอส โก ไม่ว่าจะเป็นเกม Valorant หรือเกมอื่นๆอีกมากมายครับที่การซ้ำศพเนี่ยไม่มีดราม่าเกิดขึ้น คือผมมองว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกและเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลถ้าเกิดว่ามีการซ้ำศพใน rank หรือว่าในการเล่น Public ธรรมดาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆครับซึ่งบางคนก็รับได้กับการโดนซ้ำศพแต่บางคนก็รับไม่ได้กับการโดนซ้ำศพคือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้อะไรกับคนที่เห็นด้วยกับการซ้ำศพนะครับแต่มันจะมีพวกนิสัยไม่ดีบางจำพวกฮะคือผมงงตรงที่คนในกลุ่มเนี่ยชอบบอกว่าเฮ้ยรับไม่ได้กับการซ้ำศพจิตใจอ่อนแอวะลบเกมทิ้งไปเลยไล่คนเห็นต่างไปลบเกมทิ้งคือผมคิดว่าคนในคอมมูเนี่ยจะคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่านี้นะครับแต่กลับมาบอกว่าคนที่รับการซ้ำศพไม่ได้คือคนที่จิตใจอ่อนแอคือผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกผมขอยกตัวอย่างนะครับอย่างบางคนดูหนังไททานิกซึ่งบางคนก็ร้องไห้จนน้ำตาไหลออกมาซึ่งบางคนก็ไม่ร้องซึ่งมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลบางคนก็กินเผ็ดได้บางคนก็กินเผ็ดไม่ได้ซึ่งคุณจะบอกว่าการที่คนกินเผ็ดไม่ได้เนี่ยคือพวกอ่อนแอเหรอนี่คุณสามารถตัดสินคนว่าใครอ่อนแอหรือใครไม่อ่อนแอจากการซ้ำศพเหรอคือผมเห็นคนในกลุ่มเนี่ยไล่เบมคนเห็นต่างหมดเลยเว้ยนิสัยไม่ดีจริงพวกนี้นี่และผมเห็นหลายคนนะครับที่มีตรรกะแปลกๆอะนะมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้มันมีมานานแล้วตั้งแต่สมัย เอส เอฟ พี บี สมัยเกมนู้นเกมนั้นเกมนี้ใน Dota ทู เนี่ยก็มีการ toxic แค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้อะไรวะ <laughs> คือคือไม่ใช่ทุกคนที่จะเคยเล่น เอส เอฟ พี บี หรือว่า Dota ทู ไม่ใช่ทุกคนครับที่จะเคยเล่นเกมที่คุณเคยเล่นมาก่อนซึ่งหลายคนก็บอกว่าสมัยเกมนู้นเกมนี้เกมนั้นซ้ำศพกันยับยับเลยก็ไม่ใช่ทุกคนครับที่จะเคยเล่นเกมแบบเดียวกับคุณนี่มันไม่ใช่ทุกคนเว้ยอย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานไปตัดสินคนอื่นครับต้องขอบอกอีกรอบนะครับว่าผมไม่ได้อะไรกับคนที่เห็นด้วยกับการซ้ำศพนะครับแต่ผมจะมีปัญหากับพวกที่เห็นด้วยกับการซ้ำศพแล้วไปไล่ด่าคนอื่นไปไล่เบมคนอื่นฮะแล้วก็คิดว่าความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องซึ่งก็มีหลายคนนะครับที่บอกว่าการซ้ำศพเนี่ยมันเป็นจิตวิทยาปั่นหัวคู่ต่อสู้ให้คู่ต่อสู้เนี่ยหัวร้อนผมมองว่าอันนี้เนี่ยสามารถคิดได้ครับหรืออาจจะคิดว่าการยิงซ้ำศพคู่ต่อสู้เป็นการบัฟให้ทีมตัวเองและเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้หรือจะบอกว่าก็เหมือนกีฬาทั่วไปอย่างบาสเกตบอลหรือการต่อยมวยก็จะต้องมีการข่มขวัญคู่ต่อสู้มีการใช้คำพูดที่รุนแรงเพื่อขู่คู่ต่อสู้ให้หวาดกลัวมันก็คิดได้ครับมันคิดได้หลายอย่างมากๆครับแต่เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งและไปไล่เบมคนเห็นต่างเนี่ยแบบนี้ก็ไม่เอานะฮะ คือเรื่องราวดราม่าเนี่ยมันก็ซัดกันอยู่สองฝ่ายครับ กับฝ่ายที่เห็นด้วยกับการซ้ำศพ กับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการซ้ำศพ แค่นั้นเองครับ คือมันเป็นเรื่องที่ทางเจ้าของเกมหรือว่าทางตัวเกมไม่ได้เขียนกฎไว้อย่างชัดเจน ว่าการซ้ำศพหรือว่าการนั่งทับศพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิด ผมคิดว่าเจ้าของเกมหรือผู้พัฒนาเกมส่วนใหญ่จะเขียนกฎไว้แบบกว้างๆครับว่าให้มีน้ำใจนักกีฬา เพื่อภาพลักษณ์ของ game ตัวเองก็เท่านั้นเองครับ โอเคมาคุยกันท้ายคลิปกันหน่อยดีกว่านะครับ คือมีหลายคนนะครับ เรียกร้องและโยงมาถึงผมครับ บอกว่าเฮ้ย ZzMan น่ะไม่กล้าทำเรื่องนี้หรอกเพราะเป็นเรื่องของเพื่อนตัวเอง ผมก็งงนะครับ ผมก็นั่งคิดนะครับว่าทำไมอ่ะผมเห็นต่างจากเพื่อนตัวเองไม่ได้เหรอ คือต้องบอกตรงๆนะครับกับคลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันไปในทิศทางไหนนะ เพราะผมทำคลิปนี้ขึ้นมาโดยมีความกลัวครับ กลัวว่าหลายคนเนี่ยมองว่าผมเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ส่วนใหญ่เนื้อหาในคลิปจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการซ้ำศพ และความคิดเห็นทั้งสองฝ่าย ระหว่างฝ่ายที่เห็นด้วยกับการซ้ำศพ และฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการซ้ำศพ นี่เป็นเพียงข้อมูลที่ผมนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ และให้ท่านผู้ชมไปคิดต่อเอาเองนะครับ ว่าการซ้ำศพมันผิดหรือไม่ผิด